เอาใจคนที่ชอบรับประทานขนมปังหมูหยองนะครับ เราจะมาทำแซนด์วิชสูตรพิเศษนะครับ แซนด์วิชสูตรนี้เราใช้ขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดของฟาร์มเฮาส์สอดไส้มาด้วยน้ำสลัดที่ได้แรงบันดาลใจจากน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณ แต่เรามาทำให้ง่ายขึ้นนะครับ พร้อมด้วยชีสมอสซาเรลล่าครับ โปะหน้ามาด้วยหมูหยองเยอะๆเลยนะครับ พร้อมด้วยสาหร่ายปรุงรสกับเมนูสุดยอดขนมปังหน้าหมูหยองครับน้ำสลัดสูตรนี้ของเราง่ายๆครับ ส่วนประกอบหลักมีแค่มายองเนสกับนมข้นหวาน มายองเนสนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นมายองเนสสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าครับ ในตัวน้ำสลัดสูตรนี้นะครับ เราจะเพิ่มเติมด้วยชีสมอสซาเรลล่าที่ขูดเป็นฝอยครับ ขนมปังที่เราใช้วันนี้นะครับ เป็นขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดของฟาร์มเฮ้าส์สูตรนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีผสมรำข้าวถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นไขมันต่ำและก็ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง สูงด้วยครับ เราจะแบ่งส่วนผสมน้ำสลัดออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ ทาลงบนขนมปังทั้ง สี่ แผ่นให้ทั่วดีครับหลังจากที่เราประกอบแซนด์วิชของเราเสร็จนะครับ เราจะนำเข้าอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา แปด นาทีก่อนครับ นอกจากหมูหยองนะครับ เราจะเพิ่มเนื้อสัมผัสแล้วก็รสชาติของเขานะครับ ด้วยสาหร่ายปรุงรสสไตล์เกาหลีนะครับ สาหร่ายตัวนี้นะครับก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของงา คนเกาหลีก็จะชอบเอาไว้โรยข้าวนะครับ เวลารับประทานก็จะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะใส่ลงไปในหมูหยอง ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับแซนด์วิชของเราผ่านไป แปด นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำออกจากเตาอบนะครับ โรยหน้าด้วยหมูหยองอย่างรวดเร็วนำกลับเข้าอบอีก สอง นาทีครับเสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนของหน้าหมูหยองเราจะอบไม่นานนะครับ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของน้ำตาลค่อนข้างสูง อบแค่พอให้ขึ้นสีก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดขนมปังหน้าหมูหยองจริงๆนะครับ มากับความหวานกรอบอร่อย และยังได้คุณค่าดีๆจากขนมปังโฮลวีตด้วยครับ ลองทำกันดูใช้เวลาไม่นานเลยครับ